สักการะกรมหลวงชุมพร แวะชมวิวที่หัวพญานาค ณ บริเวณสวนสองทะเลเมืองสงขลานะครับ นี่คือบรรยากาศที่ปากอ่าวบริเวณที่ถูกเรียกว่าสวนสองทะเลของตำบลบ่อยางอำเภอเมืองจังหวัดสงขลา บริเวณนี้นะครับมีจุดเช็คอินที่ได้รับความสนใจจากผู้คนจำนวนมาก นั่นก็คือประติมากรรมหัวพญานาค ซึ่งตั้งอยู่บริเวณปากอ่าว สวนสองทะเลนะครับเป็นเส้นทางเชื่อมระหว่าง ทะเลสาบสงขลากับทะเลอ่าวไทยหรือว่าทะเลใหญ่ หัวพญานาคนี้สร้างมานานแล้วนะครับ ตั้งแต่สมัยนายกอุทิศชูช่วย แล้วก็เพิ่งมาบูรณะปรับปรุงใหม่นะครับทำลานที่ตั้งให้กว้างขึ้น ให้ผู้คนได้เดินขึ้นไปหายขึ้นนะครับ ผมเดินไปวันเที่ยงเที่ยงพอดีนะครับ คนไม่มากเท่าไร นี่คือบรรยากาศ ที่ บริเวณหัวพญานาคก็คือนักท่องเที่ยวจะต้องมาถ่ายรูปกับพญานาคพ่นน้ำตรงนี้แหละครับ แล้วก็ถ่ายกับวิวสวยๆภายในทะเลสาบสงขลาและก็ทะเลอ่าวไทย เพราะตรงนี้บริเวณปากอ่าวนะครับ ที่สำคัญตอนนี้ก็คือในเลนี่โป่งพางหายไปแล้วจากจุดนี้ทำให้มีวิวที่สวยงามน่าดูมากยิ่งขึ้นนะครับ ใครที่ผ่านไปแถวนี้ก็ลองไปแวะไปแลกันนะครับ เพราะว่านักท่องเที่ยวนี่ชาวต่างชาติชาวมาเลเขาก็มาเช็คอินมาถ่ายรูปกันจำนวนมาก เราชาวสงขลาต้องแวะไปแลมั่งนะครับ แล้วก็อยากไปยืนแลวิถีชาวบ้านที่เขาจะ วาง กัดดักกัน ก็เป็นอีกหนึ่งวิถีชาวเลที่น่าสนใจสำหรับบริเวณปากอ่าวของจังหวัดสงขลาและก็ยังมีเรือท่องเที่ยวนะครับ ตอนนี้ก็ถือว่าคึกคักมากนะครับ จังหวัดสงขลาของเรา นักท่องเที่ยวทั้งคนไทยคนมาเลเข้ามาอย่างต่อเนื่อง มีทั้งทะเลที่สวย มีทั้งเมืองเก่าที่จะเป็นมรดกโลก นี่คือเมืองสงขลาเมืองสองเลเสน่ห์ที่น่าสนใจอยากให้ทุกคนมาเที่ยวมาสัมผัสกัน โดยเฉพาะที่หัวพญานาคสวนสองทะเลมาแลกันเลยครับ